ก็เลยนะครับขอเริ่มต้นที่รูปภาพรูปนี้กันก่อนนะครับก็เลยเดียวว่าทรัมป์กำลังเริ่มเกมใหม่แล้วหรือเปล่านะครับนะเลยเดียวว่าคริปโตในช่วงเดือนที่ผ่านมาราคานิ่งไม่ค่อยไปไหนเพื่อนๆถ้าเราดูนะตอนนี้อยู่ที่ 103,000 นะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมา เซ็งๆนะเพื่อนๆแต่จริงมันก็แรงแล้วแหละนะครับนะแต่แค่คริปโตหรือว่า Bitcoin เนี่ยที่มันไม่ค่อยไปไหนสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้อาจจะแรงไม่ทันใจคนแต่ถามว่าพูดตามตรงมันดีแล้วไหมโอ้โหโคตรดีแล้วนะเพื่อนๆอ่ะก็ยังไงส่งกำลังใจแล้วกันนะสำหรับคนที่อดทนรอกันอยู่ในตอนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าทรัมป์ กำลังเริ่มเกมใหม่หรือเปล่านะครับเลยดูว่าเกมแรกมันติดๆขัดนิดนึงนะเพื่อนตอนนี้เป่าใหม่แล้วนะครับนะ game on นะครับนะเริ่มใหม่ซึ่งล่าสุดนะครับถ้าเรา
This reduce the cost of virtually all goods and services.
ดูนะฮะทรัมป์ออก มาพูดถึง เกี่ยวกับ
It'll make the United States a manufacturing superpower
AI แล้วก็คริปโตนะครับที่งาน World Economic Forum เมื่อคืนนี้นะครับซึ่งเขาได้บอกนะครับนะว่าต้องการให้สหรัฐ
and the world capital of artificial intelligence and crypto.
เป็น World Capital of AI แล้วคริปโตนะครับนะหรือว่าเป็นศูนย์กลางของ AI แล้วก็คริปโตหรือว่าเทคโนโลยีที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับ AI นะครับ Bitcoin ก็เช่นเดียวกันนะครับนะอันนี้เขาพูดถึงคริปโตนะไม่ได้พูดถึง Bitcoin หลายคนอาจจะหัวร้อนนิดหนึ่งนะครับนะเมื่อคืนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาเหมือนเดิมเพื่อนๆ
This reduce the cost of virtually all goods and services. It'll make the United States a manufacturing superpower and the world capital of artificial intelligence and crypto.
รวมถึงโดนัลด์ทรัมป์นะครับยังต้องการเห็นดอกเบี้ยที่ลดลงมากกว่านี้นะครับนะซึ่งดอกเบี้ยมันสูงอยู่พอสมควรเนาะหลายคนก็คงเซ็งๆที่ลงยังไม่ลดดอกเบี้ยสักทีนะครับนะซึ่งทรัมป์ต้องการที่จะให้ดอกเบี้ย
This reduce the cost of virtually all goods and services.
ลงมากกว่านี้ซึ่งเราต้อง
It'll make the United States a
รอดูนะว่า rate cut กำลังจะมาแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับซึ่งกรณีแบบนี้เคยเกิดขึ้นเหมือนกันตอนปี 2017 ที่ทรัมป์บอกว่าดอลลาร์มันแข็งเกินไปนะครับตอนปี 2017 ตอนนั้นดอลลาร์ ร่วงเลยนะเพื่อนแทงเลยนะดอลลาร์นะครับตอนนี้ทรัมป์บอกซึ่งรอบนี้ทรัมป์ก็บอกว่าต้องการจะเห็นดอกเบี้ยที่น้อยกว่านี้ฮะ ดอลลาร์กำลังจะลงแล้วหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยลงดอลลาร์ก็มีโอกาสจะลงเช่นเดียวกันซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น DXY ก็จะลงเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราดู DXY ตอนนี้หลุดมาแล้วนะไม่อยากจะเชื่อนะฮะ หลุดมาในรอบ trend line ที่มันขึ้นมา112วัน หลุดแล้วครับมาแล้วนะฮะ ซึ่งหลุดแบบนี้ Bitcoin จะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเราดู ในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับนะที่DXY นะครับนะมันหลุดลงมานะเพื่อนๆ ช่วง DXY ที่มันหลุดลงมาตอนปี 2017 ที่ทรัมป์พูดถึงฮะ คือช่วงนี้นะเมษา ตอนนั้นราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 1,200 ฮะ หลังจากที่ทรัมป์พูดบอกว่าดอลลาร์แข็งเกินไปฮะ DXY ร่วงแบบนี้ฮะ พอ DXY ร่วงแบบนี้สิ่งเกิดขึ้นคืออะไรฮะ Bitcoin พัมจาก 1,000 เพื่อนๆ 1,200 นะไป 19,000 ฮะ ครั้งนี้ล่ะ หลุดแล้วฮะ จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน ที่จะดูในด้านของ Bitcoin Strategic Reserve กันบ้างนะครับ ที่หลายๆคนรอกันอยู่แล้วเนาะแต่เมื่อคืนนี้ทรัมป์ไม่ได้พูดถึงนะครับ หลายคนคงหัวร้อนแล้วครับ Bitcoin ก็เบรกขึ้นไปแล้วก็เริ่มย่อลงมานะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะฮะล่าสุดก็มีโอกาสจะเป็นไปได้เหมือนกันนะซีซี่ว่ามาแบบนี้นะฮะ pretty much confirm นะครับนะถ้าเราดูล่าสุดนะฮะคุณซินเทียลูมิดได้รับการแต่งตั้งนะครับให้เป็นประธานคณะอนุกรรมการธนาคารวุฒิสภาเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับนะถือว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งมาก ๆ เลยนะครับนะซึ่งภาษาอังกฤษนี่คือ Senate Banking Subcommittee on Digital Asset นะครับนะซึ่งก็ชื่อยาวๆนิดนึงนะเพื่อนๆถ้าเราดูข้อมูลนะครับนะที่เขาแถลงการมานะครับเขาได้บอกนะฮะว่าถ้าสหรัฐ ต้องการที่จะเป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมทางการเงินระดับโลกเนี่ยสภาคอนเกรสนะครับจำเป็นต้องผ่านกฎหมายเพื่อวางกรอบด้านกฎหมายที่ครอบคลุมสำหรับ digital asset โดยเร่งด่วนนะครับนะรวมถึงในเรื่องของ Bitcoin Strategic Reserve ด้วยนะฮะควรที่จะมานะครับควรที่จะมีนะครับนะเพราะว่ามันจะเสริมแกร่งให้กับ US ดอลลาร์เพื่อนๆหรือพูดง่ายๆเลยว่าดอลลาร์จะแข็งแกร่งขึ้น ถ้ามี Bitcoin นะครับนะซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าหนี้สาธารณะของสหรัฐ 35 trillion เนี่ยมันมีโอกาสจะลดลงจากการถือ Bitcoin ไว้เป็นคลังสำรองนะเพื่อนๆจากโมเดลที่ได้ test กันมาสำหรับในช่วงก่อนนี้ที่สามารถลดหนี้สาธารณะหรือว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยปาเข้าไปถึง 35%นะครับในช่วงระยะเวลา 20 ปี ถือว่าเวอร์มากๆเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วมันไม่เคยลงฮะแต่ถ้ามี Bitcoin เป็น reserve เนี่ยมันจะลงถึง 35%สิ่งนี้หรือเปล่าที่ทรัมป์กำลังจะทำนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นไม่รู้ราคาบิตคอยจะไปเท่าไหร่นะครับ ที่จะไปดูที่ราคาบิตคอยกันบ้างนะครับ หลายคนคงจะงงนะว่าเฮ้ยพี่เข้มข่าวก็ดีเนี่ยทำไมราคาไม่ไปไหนนะครับ แต่ถ้าเราดูzoom in เข้าไปเนาะ time frame 4ชั่วโมงตอนนี้ก็เบรกขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็ pull back อยู่นะครับนะเรโดมันเบรกแต่มันยังไม่ไปแต่มันย่อๆอยู่ แล้วก็ถ้าเราดูSto 4ชั่วโมงตอนนี้หล่อๆมันแล้วแบบที่เราคุยกันไปในเมื่อวานนี้นั่นแหละนะฮะตอนนี้เริ่มบีบมา 4 แท่งแล้วนะเพื่อนสำหรับ MACD 4 ชั่วโมงฮะ ผมว่ามันกำลังจะมาแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ 4 ชั่วโมง มีโอกาสจะยก low สูงมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูก่อนนี้มันหลุด low ลงมาเนาะถือว่าเซ็งๆแหละนะ ก็ดูเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยสวย เพราะว่า 4 ชั่วโมง ขายหนักแต่หลุด low ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขายหนักหลุด low รอบนี้ขายหนัก ยก low แล้วฮะ มีโอกาสจะยก low กันเพราะ low เก่ามันไกลเนาะ เตรียมจะไปแล้วหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ ไม่ได้แย่อะไร แล้วก็ถ้าเราดู time frame day Bitcoin ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ MACD อยู่เหนือศูนย์สบายๆ time frame day เนาะยังเขียวอยู่นะฮะ ก็คือถ้าใครซื้อเขียวแดงก็ต้องปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่แน่สิ่งดีๆกำลังจะมาหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะมานะครับก็คือ Bank of Japan เพื่อนๆล่าสุดก็เตรียมจะประกาศในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งก่อนอันนี้เนี่ย ประกาศออกมาเนาะว่าขึ้น 0.25 นะครับนะตอนนั้นก็เกิดในเรื่องของ Yen Clarity นะครับนะหรือว่า การที่ดอกเบี้ยญี่ปุ่นที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันส่งผลให้คนที่กู้เงินที่ญี่ปุ่นเนี่ย เฮ้ยตอนแรกเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบ free money เลยเพื่อนๆคือดอกเบี้ยมันสูงนะเรียกได้ว่ากู้เงินญี่ปุ่นแล้วก็เอาไปลงทุนที่อื่นเนี่ยรวยเลยนะครับนะเพราะว่าแค่ฝากแบงก์ ที่ทางสหรัฐก็ได้ดอกเบี้ยอุ้มอ่วมแล้วนะครับนะแต่ถ้าดอกเบี้ยที่ ญี่ปุ่น 0% นะครับซึ่งพอ Bank of Japan ปรับขึ้นดอกเบี้ยในตอนวันที่5สิงหาคมช่วงก่อนหน้านั้นนะครับจะสังเกตได้เลยนะว่าโอ้โห นิเคอิเพื่อนๆยับเลยนะเพื่อนๆลงมาเป็นแท่งแดง18เมตรลงมาแบบนี้ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Bitcoin อันนี้หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับว่า Bitcoin ก็ร่วงลงมา ค่อนข้างหนักนะครับเดี๋ยวผมเปิดชาร์ต Bitcoin ให้ดูนิดหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ร่วงลงมาถึง 49,000 นะเพื่อน 49,000 ประมาณนั้นเลยนะครับก็คือหลุมทันทีช่วงก่อนนี้ตอนที่ Bank of Japan ปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.25% แล้วคือเป็นหลุมทันทีแล้วหลังจากนั้นขึ้นมา 100% ทันที รอบนี้ กำลังจะปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับที่ในญี่ปุ่น ซึ่งถ้าขึ้นเนี่ย จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าจะเละหรือเปล่าแต่ผมว่าอาจจะไม่ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราดู นิเคอิมีสัญญาณเขียว แล้วก็หลายๆคนรู้อยู่แล้วกับข่าวนี้ว่าจะมีการปรับถูกต้องไหมแต่ดูนิเคอิฮะพัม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  จนตอนนี้กำลังจะ break inverted and shoulder หล่อๆชาร์ตหล่อมากๆเลยนะเพื่อนอารมณ์แบบ VCP ด้วยเหมือนกัน เตรียมจะเบรกซึ่งถ้าเบรกเนี่ย เรารู้อยู่แล้วนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Japan break เพื่อนๆ Japan break สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Bitcoin รู้กันดีนะฮะตอนนั้นตอนปี 2020 Bitcoin พัมจาก 13,000 ขึ้นไป 69,000 ตอนปี 2016 Japan Break ฮะ Japan Pump ฮะ Bitcoin ขึ้นจาก 900 เป็น 19,000 ตอนปี 2012 Japan Break ฮะ Bitcoin พัมจาก 13 กลายไปเป็น 900 ฮะเพื่อนๆรอบนี้ Japan จะเบรกแล้วฮะ Bitcoin จะไปเท่าไหร่ ซึ่งถ้า Bitcoin ไปเนี่ยชาร์ต altcoin ก็มีโอกาสจะไปเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเราดูนะ Other สู้กับ Bitcoin Time Frame Week นะครับนะ ตลาดคริปโตเอา Top 10 ทิ้งไปนะครับ slash btc นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่า altcoin season นั่นแหละ ขึ้นแบบนี้คือ altcoin season เตรียมจะขึ้นอีกแล้วหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราดูราคามันลงมาอยู่ใน trend line แนวรับสวยๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับนะ กำลังจะมาหรือเปล่าสำหรับ Final Leg Up นะฮะหรือว่าเตรียมจะขึ้น จริง ๆ หรือเปล่าหลังจากนี้ แต่ถ้าดูถ้ามันขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะมีการย่อมาแรงๆหนึ่งรอบนะ ขึ้น 1 ย่อ 2 แล้วไป 3 1 2 3 1 2 3 หรือเปล่า ก็คือมันอาจจะขึ้นแรงเปี้ยงแล้วก็ย่อหนักๆทีหนึ่งนะ แล้วไปทีหนึ่งอีกเฮือกหนึ่ง อีกเฮือกหนึ่ง เปี้ยงย่ออีกเฮือกหนึ่งคือเราจะมีจังหวะที่สวยอีกรอบหนึ่งถ้ามันเป็นแบบ 2 รอบก่อนอันนี้คือโอเคแหละถ้าคุณไม่ได้จังหวะเนี้ยสมมติว่ามันขึ้นนะ ถ้าคุณไม่ได้จังหวะตอนย่อแบบนี้ แล้วถ้ามันไปเนี่ยคุณก็จะมีอีกหนึ่งจังหวะคือมันตอนมันย่อหนักๆมันจะมีตอนย่อหนักๆรอบหนึ่ง ถ้าเราเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ แล้วไปจริง จริงๆย่อ2รอบนะ ย่อรอบนี้ แล้วไป ย่อรอบนี้ แล้วไป ย่อรอบนี้ แล้วไป ย่ออีกรอบหนึ่งแล้วไป อันนี้คือ time frame week นะเพื่อนที่เราเห็นเนี่ย คือย่อลงมาเป็นหลักเดือนนะเพื่อน อารมณ์แบบเหมือนตอนเนี้ยที่เราออกข้างมาเป็นเดือนอ่ะเนี่ย42 วัน เห็นแค่นี้คือ 42 วัน คนหัวร้อนแน่ๆ เพราะตอนเนี้ยราคาบิตคอยออกข้างมา 100 วันเนี่ยขอไป 30 วัน คนก็หัวร้อนกันแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ support ช่วงนี้อย่าลืมนะฮะเข้าไปสั่งซื้อแก้วแล้วก็สั่งซื้อเสื้อกันได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็จะมีแก้วคริปโตโบแบบนี้นะฮะแล้วก็มีเสื้อลายต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับกรอกตัวเลขตรงนี้นะครับนะแล้วก็รอรับของกันได้เลยที่บ้านนะครับรวมถึงคนไหนที่ต้องการ support กันนะครับสามารถกดปุ่มจอยหรือว่ากดปุ่ม Membership ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูในเนื้อหาต่างๆ กันในห้อง Discord กันได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์ในการเอาข้อมูลต่างๆมามอบให้ในช่วง bull run ช่วงนี้นะครับเพราะว่า Data เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็เป็นการแชร์ข้อมูลแบ่งปันกันก็หวังว่าจะชอบ แล้วก็ได้ไอเดียได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ